เกมรักมัดใจองค์ชายตอนที่สี่ แควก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  เอ๊ะ โอ้ยมึนหัวจัง แปลกจังเลยปกติฉันดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เมานี่นาทำไมคราวนี้ดื่มแค่จอกเล็กๆถึงหลับไปได้แบบนี้ล่ะ หรือว่ามันจะมียาพิษ ไม่จริงอ่ะ ฉันเป็นถึงเภสัชกรชื่อดังเลยนะ ฉันจะดูไม่ออกได้ไงว่ามันมียาพิษอยู่ในนั้นหรือเปล่าอ่ะ หรือว่า ฉันไม่ได้คอแข็งเหมือนเดิมแล้วอ้ายฟ้าผ่าตรงกลางใจ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง เมื่อวานฉันคงแค่เหนื่อยอะร่างกายเลยไม่รองรับแอลกอฮอล์อืมฉันเนี่ยคอแข็งจะตาย นี่มันยังเช้าตรู่อยู่เลยนะ เจ้าไม่คิดจะให้ข้านอนต่อหน่อยหรอ เอ๊ะ นี่มัน อืม ไอ้โรคจิต แม่แม่นางฟังข้าอธิบายก่อน อธิบายอะไรอีก แกมันไอ้โรคจิตกล้ามาแตะต้องตัวฉันแบบนี้ได้ยังไง ตายซะเถอะ อ่าเจ็บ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  งัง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  แม่นางแย่ข้าผิดไปแล้ว แต่เจ้าจำเรื่องราวเมื่อคืนไม่ได้เลยหรือไง เกิดเรื่องอะไร นายอย่ามาถือโอกาสตอนฉันเมาแล้วมาลวนลามฉันเด็ดขาดนะ อืม เมื่อคืนเจ้าดื่มไปหนักมาก แล้วข้าก็อุ้มเจ้ามาส่งที่นี่ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าเจ้าเมาจนไม่ได้สติ แล้วก็ไม่ยอมให้ข้ากลับแบบนั้นน่ะ อย่าดึงชายเสื้อของข้าแบบนั้นสิ อย่าไปนะ เมื่อคืนข้าก็เลยต้องนอนที่นี่ แต่ว่าข้าสาบานต่อหน้าฟ้าดินเลยนะ ว่าข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าเลยจริงๆข้าก็แค่อุ้มเจ้ามาที่เท่านั้นเอง แต่เจ้านี่ได้มีโอกาสอยู่ในอ้อมกอดขององค์ชายหกอย่างข้าเลยนะ ไม่เสียหายอะไรหรอกนะ มามะ ไปตายซะ ลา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  ไอ้โรคจิต คิดว่าฉันไม่กล้าทำร้ายนายงั้นเหรอ ยกโทษให้ข้าด้วยแม่นางเย่ ข้าหาท่านทั้งวันเลยนะ มาแอบอยู่นี่เอง เอ๊ะ กำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ เอ๊ะ อืม ยายเด็กบ้อง ครั้งหน้าก่อนเข้าไปต้องเคาะประตูก่อนสิ เอ๊ะ แล้วนี่เจ้าออกมาจากวังได้ยังไง พี่หก ท่านพี่คนสวยๆเมื่อกี้คือใครหรอ ใช่พี่สะใภ้ในอนาคตของข้าหรือเปล่า ใช่แล้ว นางคือชายาของข้าเอง ทักทายนางสิ ท่านพี่สะใภ้ ข้าชื่อหลิงเอ๋อ ว้าวว้าวว้าวท่านชายาของท่านชายสวยจังเลย ท่านชายาผิวขาวมากเลย ผมของท่านชายาช่างสวยมากเลยเพคะ เด็กน้อยนี่ช่างฉลาดจริงๆนะ เป็นเด็กช่างเจรจาเสียจริงเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นญาติกันอย่างเป็นทางการเลย หนูเรียกพี่ว่าพี่เอก็พอนะ ได้ค่ะพี่เอ จ้า นี่คือองค์หญิงเฉินหลินซานลูกสาวคนเดียวของท่านพ่อ แม่ของนางหลังจากคลอดนางไม่ทันเท่าไหร่ก็เสียไปหลังจากนั้น พวกเราก็เลยช่วยเลี้ยงนางมาจนโตน่ะ แต่นางก็เก่งนะทำเจ้ายิ้มได้ สวัสดีจ้าหลิงเอ๋อ ฉันไม่ได้มีของอะไรจะให้มากมายนะ งั้นฉันให้อมยิ้มกับช็อกโกแลตกันแล้วกันนะ หนูรับไว้ได้ไหมจ๊ะ รับไว้เหรอ คิดก่อนนะ อะใช่แล้ว ข้าอยากให้ท่านพี่หกกับพี่สะใภ้พาข้าไปเที่ยวในเมืองได้ไหมเพคะ ได้สิ งั้นเราไปเที่ยวในเมืองกันนะ แต่ แต่ แต่ว่า เย้ ในเมืองนี่ช่างคึกคักจังเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจริญเท่ากับในวังอะและพลเรือนในเมืองตอนล่างก็ไม่ได้เจริญเท่ากับตอนบนนะ แต่ว่าในเมืองตอนล่างก็ดูมีชีวิตชีวากว่าเยอะเลย เชิญแม่นางเย่ตามสบายนะ ปกติแล้วเนี่ย พวกองค์ชายแล้วก็พวกขุนนางอะมักจะดูถูกคนในเมืองอยู่ตลอด แม้กระทั่งเวลากลางคืนนะ พวกเขาก็ได้ยืนอยู่บนกำแพงเมืองแล้วมองข้ามเมืองนี้ไป แต่ข้ากลับรู้สึกว่าในเมืองเนี้ยมันช่างมีสีสันเหลือเกิน น้ำแข็งใสจ้า น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสอร่อยอร่อย รับรองสดชื่นจ้า ถ้วยละสามเบี้ยเท่านั้น เฮ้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  ว้าวท่านพี่ข้าอยากกิน หลิงเอ๋อ เจ้าก็รู้ว่าข้าออกมาข้างนอกไม่ได้พกเงินมา เป็นถึงองค์ชาย ออกมาข้างนอกตัวเปล่าได้ยังไงเนี่ย ชายาของข้านี่ไม่คิดจะไว้หน้าข้าหน่อยหรอ งั้นเจ้าก็จ่ายเงินละกัน แบะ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 พี่หกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย ยังดีนะที่ข้า เอ๊ะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ มีอะไรหรอหลิงเอ๋อ อะไรหาย ของที่ท่านแม่ทิ้งไว้ให้ข้าหายไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเกมส์รักมัดใจองค์ชาย อี พี ที่สี่นะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย